จ๊ะเอจ๊ะเอจ๊ะเอครูนั่นสิมาเฮ็ดหยังให้กินน้อมื้อนี้ ครูนั่นจะมาทำ ผัดไข่น้ำกับเพื่อนๆไข่น้ำไปเปิดดูใน Google เด้อว่ามันมีประโยชน์อะไรหรือผำบ้านเรานะคะแล้วก็ผัดใส่ใบสมสานะคะเพื่อนๆใบสมสากับพริกนะคะนี่ใบสมสามันก็เหมือนมะกรูดแต่มันไม่ใช่มะกรูดนะคะมันหอมหอมแบบน่ากินมากเลยเด็กๆอาจจะไม่เคยกินถ้าผู้ใหญ่กินแล้วก็จะติดใจติดใจเลยนะจ๊ะ นะคะผัดกับหมูสามชั้นเนี่ยครูต้มใส่ ใบตะไคร้ตั้งนานแล้วค่ะเพื่อไม่ให้มันคาวนะคะเพื่อไม่ให้อ้วนเลยนะคะต้มก่อนค่ะต้มไขมันทิ้งก่อน แล้วก็กระเทียมเยอะๆค่ะ แล้วก็นี่เกลือกับผงปรุงรสแล้วก็นี่น้ำของไข่น้ำนะคะครู เอาไว้เติมนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆกระเทียมก็คงจะ ครูตั้งกระทะไว้แล้ว เอากระเทียมลงเลยนะคะเพื่อนๆ จะยาวไหมนี่ กระทะไม่ค่อยร้อนเลย กระทะสมัยใหม่ไม่ค่อยร้อนนะคะถ้าเป็นกระทะสมัยเก่ากระทะเหล็ก ก็จะร้อนเร็วนะคะแต่มันไม่ค่อยสวย <laughs> คุณครูยันนักเรียนว่าโอ้ยันท่านผู้ชมว่าโอ้กระทะคู่กระไรไปจักสื่อใหม่เนาะสันโอ้ก็เลย สั่งมา3 ใบนะคะนะคะถ้ามาเห็น YouTube ก็ไม่ได้เอามาเห็นดอกค่ะกระทะนี่ มันทอดบ่ work ค่ะ มันผัดบ่ work แต่ว่าค่ะมันเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะมันจะได้น่ากินเนาะ ขนาดร้านอาหารเพิ่นยังตกแต่งเว้ยอย่างงามค่ะ อันนี้ก็สิมี กระเทียมครูซื้อไปหลายค่ะกระเทียมมาแล้วครับกระเทียมมาแล้วครับมาข้างบ้านครูนี่แหละนะคะ ทีนี้ครูก็จะเอา หมูลงนะคะเด้อหมูที่ครู ต้มไว้ใส่อันนี้ไปค่ะมันยังบ่ค่อยเหลืองนะเอาให้มันเหลืองจักหน่อยมันหอมก่อนนะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยวนี้บ้านเฮาก็ เกษตรกรก็ลำบากค่ะซอยกันซื้อเด้ออ้าว มันเหลืองแล้วบ่นี่เหลืองแล้วบ่เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมเด็กๆเอาคุณครูเอาหมูลงเลยเด้อค่ะ มันสิบ่อันนั้น มันสิบ่อัน มันสิยาวโพด หมูนี่ครูต้มแล้วอุ้ยหอมค่ะเพื่อนๆหอมเลยค่ะเพื่อนๆหอมกระเทียมเจียวค่ะ โอ้ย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 แต่ว่าหมูครูต้มนานแล้วสุกแล้วแหละครูต้มไปสุกแล้วครูเอาไข่น้ำลงไปผัดใส่เลยเด้อ ไข่น้ำหรือใบสมไข่น้ำหรือ อะไรฮะ เขาเรียกว่าไข่น้ำหรืออะไรฮะ หรือผำบ้านครูเอื้อนว่าผำนะคะผัดค่ะ ผัดแล้วได้ เอาผงปรุงรสลงไปนะคะเนาะ กับเกลือด้วยค่ะนี่ผงปรุงรสกับเกลือ แล้วครูจะใส่อะไรด้วยค่ะ ผงซวงโฮนะคะเพื่อนๆผงซวงโฮนี่กำจัดสารพิษที่อยู่ในอาหารของเกาหลีใต้ค่ะ เกาหลีใต้เขาก็ work อยู่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็เติมน้ำนี่ลงไปค่ะน้ำผำ น้ำเพื่อนๆตอนนี้ผัดไข่น้ำก็เดือดผุดๆๆแล้วนะคะนี่ครูให้เดือด 2-3 รอบค่ะนี่ ในสุดที่นี้ครูจะเติมอะไรลงคะนี่ ใบส้มซ่ากับ พริกนะคะใบส้มซ่ามันก็เหมือนมะกรูดนะคะเพื่อนๆค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ผำกำลังเดือดทำงานผุดๆๆๆๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ต้มให้สุก ใบส้มซ่าลงไปนะคะเพื่อนๆใบส้มซ่าก็จะหอมค่ะเพื่อนๆมัดละ10 บาทได้ตั้งหลายค่ะ มันสิขายมะกรูดแล้วแต่ประโยชน์มันมากกว่าไปเปิดดูใน Google เด้อ ใบส้มซ่ามีประโยชน์อะไรครูนันก็จำไม่ได้ต้องเปิดใน Google นักเรียนเก่งค่ะสมัยนี้ นักเรียนนี่ละสอนครูให้ใส่ พวก YouTube พวกอีหยังเป็น Facebook แต่ก่อนครูบ่เป็นนักเรียนมันเก่งค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะนักเรียนสมัยใหม่นี่เก่ง ครูถึงชอบอยู่กับเด็กๆเด็กๆอยู่แล้วเพลิดเพลินค่ะ ชอบอยู่กับเด็กๆน่ารักค่ะครูนันชอบค่ะ ใบส้มซ่าหอมยังคักเลยเพื่อนๆไหนล่ะใบส้มซ่า พริกครูนันเลยนี่มีพริกด้วยหน่อยนึง พริกใส่ไว้เป็นกระใสนะคะนี่นะคะ ผัดหมู ใส่ใบส้มซ่านะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เวลากินต้องให้มันเย็นก็เด้อใส่มันลวกปากเลยเพื่อนๆลวกปากนะคะลวกปากเอา แค่นี้นะคะเด้อแซ่บค่ะครูชิมดูแล้วแซ่บเวอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะเคี้ยวมีประโยชน์ค่ะมีคลอโรฟิลค่ะเพื่อนๆค่ะคลอโรฟิลคลอโรฟิลจ้าจุ๊บๆ